ครับกราบเรียนท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรพลพรหมกุลนะครับ เป็นคณะเป็นทีมงานนะครับได้ขออนุญาต เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยากองดีซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการวิจัย วันนี้ถือว่าเป็นวันปิดโครงการนะครับได้ กราบเรียนท่านนายกสักเล็กน้อยนะครับผม
ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นท่านธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ ที่เคารพอย่างสูงก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมา มาร่วมเป็นสักขีพยาน และก็ร่วมพิธีปิดโครงการวิจัย รูปแบบการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมสุขภาวะศิลปะและการออกแบบเมืองขอนแก่น สร้างสรรค์ครับ ก็เป็นโครงการที่พวกผมได้ได้นำกราบเรียนท่านนายกเมื่อสักหกเดือนที่แล้วนะครับจึงขออนุญาต สรุปสั้นๆดังนี้ครับท่านนายกครับ โครงการ รูปแบบการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางวิทยาทางเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมสุขภาวะศิลปะและการออกแบบเมืองขอนแก่น เป็นการวิจัย เป็นการวิจัยที่มีวัตถุประสงค์เป็นการวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ โครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์ อยู่สามข้อคือเพื่อศึกษาเพื่อศึกษา เสริมเพื่อเสริมสร้างบทบาทของชุมชนเมืองขอนแก่นในการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ เมืองขอนแก่น สอง เพื่อพัฒนารูปแบบชุมชนสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมสุขภาวะศิลปะและการออกแบบเมืองขอนแก่น และสาม การพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับการเรียนรู้ของประชาชนในจังหวัดขอนแก่น พื้นที่การวิจัยได้แก่ศาลหลักเมืองเก่าบือบ้านและถนนทางเข้านะครับ โครงการวิจัยนี้ได้รับความ เมตตาอนุเคราะห์จากท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นได้ให้เกียรติได้ลงพื้นที่ และก็ประธานชุมชนทั้งหกชุมชนคือชุมชนวัดกลาง ชุมชนวัดธาตุ หนองแวงชุมชนหนึ่ง หนองแวงชุมชนสอง หนองแวงชุมชนสาม หนองแวงชุมชนสี่ และก็ห้านะครับ การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเพื่อ มุ่งการภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติคือการมีส่วนร่วมของชุมชนให้ให้มากที่สุด กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่สร้างเครื่องมือสอบถามความต้องการของชุมชน นะครับชุดแรกได้สร้างแบบสอบถามและสัมภาษณ์ประชาชนในชุมชนห้าชุมชนนี้สามสิบท่าน และก็เทศบาลนครขอนแก่นส่วนราชการ ของท่านนายกสิบห้าท่านนะครับ จากนั้นก็ได้เอามาคัดกรองสังเคราะห์รวบรวมความรู้ที่ได้จากการสอบถามสัมภาษณ์ถึงความต้องการ และก็มาชำระ เคล้าเมืองขอนแก่นโดยการเสวนาที่วัดธาตุพระรามหลวง เมื่อสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ได้รับความ ร่วมมือจากท่านวิทยากรครูธรรมรงค์แก้วโบราณ และก็รองศาสตราจารย์นิยมวงศ์คงคำรองอธิการบดีมข และก็ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์สุธรรมบุปหาสนะครับ มาดูพวกเขาต้นแบบของบือบ้าน และสุดท้ายพวกผมก็ได้ต่อเวลาในสิ่งที่ได้เกิดขึ้นก็คือถนนเส้นนี้เป็นถนนเดิมของท่านนายกทำไว้ แล้วก็เลยมาลงศิลปะลงสีใหม่นะครับ เพื่อให้มีสีสันทางเชิงศิลปะมานะครับ แล้วก็ทำถนนทางเดินข้ามมา คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะที่นี่บือบ้าน แล้วก็มีลูกศรเข้ามา มีป้ายสามป้าย อยู่ที่ศาลหลักเมืองก็จะมีป้ายบอกทางมา และเรามาตรงกลางเมืองก็จะมีป้ายบอกไปศาลหลักเมืองมาบอกระยะทางด้วยนะครับ มีป้ายตรงนี้ และสิ่งที่เป็นองค์ความรู้นะครับ ก็คือ เสาดีหกเสาเนี่ยครับ ท่านนายกครับ หกเสานี้ มีที่ไปที่มาอยู่นะครับก็มีข้างบนเป็นถ้ามากลางคืนก็จะเห็นแสงแสงไฟนะครับเป็นคล้ายๆกล่องรูปกล่องข้าวนะครับมีองค์ความรู้มี คิว อาร์ Code มีองค์ความรู้ของเมืองขอนแก่น บือประวัติบือบ้านนะครับ แล้วก็จะมีองค์ความรู้ซึ่งยังไม่เรียบร้อยคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีมาติดตั้งองค์ความรู้ คิว อาร์ Code เด็ก นะครับนี่คือสิ่งที่ได้แล้วก็ปรับปรุงตรงนี้ให้ให้สวยงามขึ้น สิ่งเหล่านี้คือโครงการวิจัยที่ที่ทำมาช่วงเวลาประมาณหกเดือนก็วันนี้เป็นพิธีปิดโครงการวิจัย และก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกมาเป็นเกียรติเพื่อบันทึกภาพตรงนี้ด้วยครับ ก็ขอขอบคุณอย่างสูงครับผม
ก็คงจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการการปรับปรุง พื้นที่ พื้นที่พื้นพื้นที่เมืองเก่าเดิม ด้วยความคิดสร้างสรรค์ด้วยการใช้เทคโนโลยี อาศัยความรู้ความสามารถในการออกแบบ จะส่งผลดีหลายๆด้าน ประการที่หนึ่งก็เป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นและคนที่ผ่านเข้ามาในเมืองขอนแก่นได้รับรู้ว่าคำว่าเมืองเก่าของขอนแก่นคืออะไร ที่นี่เป็นพื้นที่ดั้งเดิมของชาวขอนแก่นที่มีการก่อร่างสร้างบ้านเมืองที่นี่ มีคำคล้องจองที่พูดใช้คำว่ามเหสักหลักเมืองคนเองก็คนเก่าคนคนใหม่ๆก็จะไม่รู้จัก การที่มาทำโครงการที่ตรงนี้เป็นการรื้อฟื้น รื้อฟื้นความเข้าใจรื้อฟื้นประวัติแล้วก็รื้อฟื้นให้คนทำความรู้จักแล้วก็มากราบมาไหว้ แต่สำคัญกว่านั้นก็คือภายใต้การดำเนินการโครงการเหล่านี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการปลุกเอาความรักความสามัคคีความภาคภูมิใจในประวัติของตนเอง พี่น้องเมืองใดก็ตามทีไม่เข้าใจรากเหง้าของตนเองไม่รู้จักที่มาที่ไปของตนเองไม่รู้จักบรรพบุรุษตนเองก็คงจะไม่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เทศบาลดำเนินการมาโดยตลอดก็คือการมุ่งสร้างสำนึกรักท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้มันจะมากับโครงการนี้โดยตรงดังนั้นเมื่อโครงการนี้เกิดขึ้นทุกคนก็จะเกิดความภาคภูมิใจการมีส่วนร่วมได้คิดด้วยกันถูกไหมฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่ดั้งเดิมของเมืองขอนแก่น สิ่งเหล่านี้ ทางเทศบาลก็ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นเนี่ยคณะอาจารย์วิทยาและคณะโดยมีนักวิชาการหลายท่านเข้ามาช่วยสนับสนุนก็เป็นไปตามหลักวิชาการมีที่มาที่ไปและภายใต้แนวคิดเรื่อง Smart City สิ่งเหล่านี้มันไม่น่าเชื่อว่าความเป็นของเก่าเมืองเก่าสามารถไปกันได้กับคำว่าเมืองอัจฉริยะและมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นและคณะที่เห็นความสำคัญนะครับซึ่งพื้นที่อาจจะไม่ใหญ่มากหลายคนเข้ามาอาจจะดูดูเล็กๆแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นตำนานนะมันเป็นความภูมิใจเป็นประวัติศาสตร์ของพี่น้องชุมชนแถวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไม่ใช่เพียงแค่ตรงนี้แต่กำลังหมายถึงเราชาวขอนแก่นทั้งหมดทั้งมวลมีความภาคภูมิใจว่าเราก็มีประวัติศาสตร์
ที่มาของโครงการวิจัย ชุมชนสร้างสรรค์ นี้เป็นโครงการวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นโดยพวกผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาทองดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรพลพรหมคุณท่านอาจารย์ดร สมควรงามศรีฐาน และท่านอาจารย์ดรสุทธิพงศ์ สวัสธา และคณะนะครับได้ทำโครงการเสนอไปที่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกอวเพื่อขออนุมัติโครงการทำวิจัยซึ่งก็ได้รับอนุมัติโครงการวิจัยในเรื่องของการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์ ออกแบบเมืองน่าอยู่เมืองอัจฉริยะสอดรับกับนโยบายของจังหวัดขอนแก่นนะครับได้รับอนุมัติโครงการมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดำเนินโครงการวิจัยมาตั้งแต่เดือน พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงบัดนี้กระบวนการเป็นการวิจัยแบบแบบ ปฏิบัติการ ลงพื้นที่มาตลอดโดยเน้นกระบวนการที่ ชุมชน มีส่วนร่วมท้องถิ่นมีส่วนร่วม ในเป็นภาคปฏิบัติการ นะครับในช่วงเวลาเกือบหกเดือนที่ผ่านมาก็เป็นภาพที่ปรากฏตรงนี้ ด้วยการเห็น องค์ความรู้ตามเสาเสานี้ก็เป็นเสาที่มีความหมายมีที่มาของวิถีชีวิตของชุมชนนะครับแล้วก็มีองค์ความรู้ เกี่ยวกับประวัติเมืองขอนแก่นประวัติของบือบ้านบึงบอนพัฒนาการมาตามลำดับก็จะมี คิว อาร์ Code คนที่มากราบสักการะศาลหลักเมืองบือบ้านนี่ก็จะได้เห็นองค์ความรู้ตรงนี้ซึ่งซึ่งตรงนี้เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการที่ยังไม่ติดตั้งน่าจะสัปดาห์นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยและก็ได้ถนนที่เป็นศิลปะสร้างสรรค์เป็นชุมชนสร้างสรรค์ แล้วก็มีทางเดินข้ามถนนมีป้ายบอกทาง นี้เป็นกระบวนการที่ได้มาจากองค์ความรู้ การมีส่วนร่วมของชุมชนความต้องการของชุมชนซึ่งมีชุมชน วัดกลางชุมชนวัดธาตุชุมชนวัดน้องน้องแวงหนึ่งน้องแวงสองน้องแวงสามน้องแวงสี่ประมาณเจ็ดชุมชนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนี้มาก็เป็นโครงการวิจัยที่จะปิดโครงการวิจัยในเดือนเดือนนี้นะครับ
อาจารย์ครับในอนาคตเรามีการวางแผนว่าจะต่อยอดไปยังไงบ้างครับ
ก็วางแผนกันอยู่ว่าท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นท่านก็ให้นโยบายว่าให้พัฒนาตรงนี้ ทางเทศบาลเองถ้าเห็นตรงนี้สำเร็จท่านก็จะหาตั้งในแผนเมื่อพัฒนาต่อ โดยเชื่อมโยงกับบึงแก่นนคร นะครับส่วนของพวกผมก็ดูตรงนี้เสร็จแล้วนี่ก็มีแนวทางที่จะเสนอโครงการวิจัยเพื่อต่อยอด ว่าจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ไปนะครับให้เมืองอัจฉริยะเมืองน่าอยู่ เป็น smart city ของนครขอนแก่นให้ได้นะครับมีแผนจะทำต่ออยู่แต่ว่าต้องขอทำเป็นโครงการขออนุมัติไปที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือสกอวในโอกาสต่อไปครับ
ครับโครงการนี้สอดรับกับ ทางเทศบาลนครขอนแก่นของเรานะครับเพราะว่า เป็นโครงการพวกไมซิตี้ขอนแก่นเมืองอาชียะครับ แล้วก็จะต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อไปบึงแก่นนครของเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เทศบาลนครขอนแก่นกำลัง ประมาณปีสองปีนี้ครับจะจัด จะทำเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ต่อ มีรถรางมีอะไรให้พี่น้องเราได้มาท่องเที่ยวและมาชมมาไหว้ศาลเจ้าพ่อมเหสักเพราะว่าเป็นที่จอดรถหนึ่งจุด นะครับแล้วก็ บือบ้านตรงนี้เราจะได้ประโยชน์ <coughs> หลายอย่างครับ ลูกหลานเราอนาคตก็จะเห็น นวัตกรรมใหม่ๆ ของบือบ้านที่เราพัฒนาในโครงการของ มหาจุฬา ราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นของเรานะครับ โดยท่านดรวิทยาทองดีพร้อมคณะ นะครับมาร่วม จัดทำโครงการวิจัย ตรงนี้ ไว้ให้ลูกหลานของคนขอนแก่นของเราได้มาศึกษานี่ครับ ได้ประโยชน์แรกๆเลยคือเสา เสาอัจฉริยะครับเนี่ยครับ เรา มันจะมีข้อความประวัติ เรื่องเล่าต่างๆเพื่อจะให้ลูกหลานเราได้ศึกษาต่อไปนะครับแล้วก็ได้ถนนที่สวยงามรับกับศาลเจ้าพ่อมเหสักของเรา เวลามีกิจกรรมมีงานเราก็จะเดินมานี่ต่อได้นะครับ
สำหรับเมืองขอนแก่นเมืองซิตี้ของเฮาอยู่ใน บึงแก่นนครมันก็สิพัฒนาต่อไปเนาะค่ะอีกบ่กี่ปีข้างหน้าบึงแก่นนครเฮาก็สิสวยงามอ่าเป็นที่นักท่องเที่ยวไสมาเพราะว่าเฮาบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเฮาสิเฮ็ดเมืองเฮาให้เป็นเมืองอัจฉริยะมีหม้องท่องเที่ยวมีบังดูงาน ที่แน่ๆก็คือบือบ้านเฮาเลยค่ะเป็นหลักที่หนึ่งแล้วเฮาจากเมืองจากขอนแก่นมาจากไหว้ศาลหลักเมืองศาลมเหสักมาเฮาก็สิย่างลงมาจากศาลหลักมเหสักเฮาก็สิมาบือบ้านของเฮาต่อ บือบ้านเฮาสิมีวัฒนธรรมหลายอย่างพื้นบ้านพื้นเมืองที่สิมีอ่าป้ายบอกเอ่อแหล่งบอกว่ามาจากไสเฮ็ดมาจั่งใดเกิดมาจั่งใดเมืองขอนแก่นมาจากแบบใดอ่าช่วงนี้กำลังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะสิเห็นแต่เสาอัจฉริยะเฮาเห็นแต่มุมมองอยู่นี่เนาะค่ะต่อไปภายภาคหน้าเนาะค่ะเนาะเฮาสิมีอีกเทื่อนึงเพิ่นสิมาบูรณะให้เฮาแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานเนาะค่ะมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานจากเอ่อต่างๆทั้งเทศบาลนครขอนแก่นเมืองขอนแก่นเฮาสิเป็นเมืองอัจฉริยะอีกต่อไปเนาะค่ะครับสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุทธินีพรหมณีค่ะ เป็นประธานชุมชนของวัดกลางค่ะ มีความภูมิใจและดีใจและ เราก็ชื่นชมในสิ่งที่สวยงามที่ท่านอาจารย์ได้มอบให้ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนชุมชนภาคภูมิใจมากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ สวัสดีพี่น้อง ชุมชน ที่ อยู่ใน บริเวณเกี่ยวกับบือบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ กิจกรรมเกี่ยวกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีเราจะคงไว้ซึ่ง ธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชุมชนต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายมโนผู้ศรีประธานชุมชนหนองแวงเก่าสอง ครับครับ ดีใจครับมื้อนี้ก็ได้ เห็นพี่น้องเฮามาตุ่มมาโฮมกันนะครับที่หาชุมชน อยู่เขตบึงแก่นนครเฮานะครับเพื่อมาทำ รายการเป็นขอนแก่นเมืองอัจฉริยะนะครับอยู่ที่สะบือบ้านอยู่ที่บือบ้านนะครับอันนี้เขาเอิ้นว่าชุมชนวัดกลางนะครับ เฮาก็จะ สถานที่ที่เฮาก็จะ เคารพบูชามันก็มี ทั้งเจ้าปู่มเหสักนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเฮาอยู่อยู่ในเขตแก่นนครเฮารวมแล้วเจ้าแม่สองนาง แล้วก็บือบ้านหม้องนี้เฮาได้ตั้งมานานแล้วนะครับต่อไปลูกหลานเฮาในอนาคตจะได้รู้จักว่าว่าประวัติมันเป็นมาจั่งใด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเพิ่นกำลังดำเนินการอยู่ครับสวัสดีครับ
กันในขณะที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ก็เริ่มสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับแล้วก็ได้มา โดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยนะครับ ร่วมกับนายทหารเอกหลายๆท่านตอนที่เดินทางมาจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้มาตกลง นะครับเอาบึงบอนเนี่ยเป็นเป็นเมืองขอนแก่นใช่ไหมครับตั้งเป็นเมือง นะครับแรกๆเลยนะก็คือเรียกว่าเป็นบ้านบึงบอนใช่ไหมครับเป็นเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็มาตั้งเป็นเมืองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยบือบ้านก็อยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ แม้ว่าจะมีการโยกย้ายไปตรงนั้นตรงนี้หลายที่หลายแห่งแต่ก็อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการบ้านการเมืองเนาะทำทำไปตามยุคสมัยนะครับแต่ว่า เท่าที่ศึกษาดูแล้วเนี่ยบือบ้านก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เรื่อยมานะครับบือบ้านตรงนี้ถือว่าเป็นหลักบ้านเป็นหลักชัยเป็นหัวใจ ของคนขอนแก่นของพวกเรานะครับ แล้วทีนี้ ผลจากการที่พวกผมได้ลงพื้นที่ศึกษาเนาะได้ ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ได้เชิญชุมชนเรามานะครับทำการสัมภาษณ์ที่ ศาลเจ้าพ่อมเหสักหนึ่งครั้งในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ ได้จัดเสวนาวิชาการที่วัดธาตุพระอารามหลวงนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยมีนักวิชาการหลายๆท่านในวันนั้นนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องชำระต้นเขาประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่นของพวกเรานะครับ ก็ ก็ได้ได้เป็นนวัตกรรมนะครับสมกับชื่อเป็นเมืองขอนแก่นอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ก็ขอให้สังเกตตั้งแต่เราเดินทางเข้ามานะครับเราจะเห็นเสาเนาะเสา อันนี้เรียกว่าเป็นเสาอัจฉริยะนะครับ เราเราจะเห็นว่าโคมโคมไฟตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นเป็นกล่องข้าวเป็นกล่องข้าวปลายแหลมเนาะทำไมถึงประดิษฐ์กล่องข้าวมาเป็นโคมไฟมาเป็นเสาไฟตัวนี้นะครับ คือจากจากการ ดูแล้วเนี่ยเนาะคนอีสานบ้านเราเนี่ยกินข้าวเหนียวใช่ไหมครับ กินข้าวเหนียวมีกระติบเนาะไปใส่มาใส่กะต้องมีกองข้าวเหนียวเนาะเฮ็ดให้เขามันอยู่ได้โดนใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้ก็อยากจะให้แปลกนิดนึงก็เลยว่าเอากล่องข้าวปลายแหลมเนาะส่วนมากเราจะเห็นอยู่ตามวัดนะครับแต่ก่อนแรกๆเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็มี ใช้กันทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็ถือว่ากล่องข้าวเนี่ยเป็นวิถีชีวิต เป็นชีวิตของคนอีสานเป็นชีวิตของคนขอนแก่นเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยประดิษฐ์มาเป็นเป็นโคมไฟเนี่ยนะครับ ก็เอาหลอดไฟเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับเอามาอันนี้ก็หมายถึงชีวิตเนาะชีวิตของคน แล้วก็ต่ำลงมาอีกนะครับอันนี้เป็นอักเนาะ อักที่ใช้กรอกรอไหมกรอฝ้ายกรอไหมนะครับ ทำไมต้องเอาอักตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของเสาไฟนะครับ อักตัวนี้เรียกว่าถ้าไม่มีอัก ไหม อะไรจะมาเก็บไหมใช่ไหมครับเราจะเอาไหมตัวนั้นไปไว้ไหนอักเนี่ยมันมันมันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมครับแบบหนึ่งคือแบบกลมเนาะแล้วก็มีแบบนี้ที่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับเราก็เลยเลือกเอาตัวนี้เพราะว่าดูแล้วมันมันดูดีสวยงามแล้วก็ อยู่ตรงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ก็ก็ก็จะมีข้อความเนาะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่นทั้งสามด้านทั้งสี่ด้านนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะทำทำยังไม่ทัน นะครับก็ต้องขอขออภัยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ฟืมเนาะขออนุญาตนะครับทางฝั่งนี้ ฟืมเอามาเป็นเป็นชื่อศาลหลักเมืองนะครับทำไมต้องเอาฟืมมานะครับ ฟืมก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการ ผลิตไหมใช่ไหมครับของการได้มาซึ่งเสื้อผ้าของการได้มาซึ่งผ้าไหมก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ก็เป็นปริศนาธรรมอีกครับคุณพ่อคุณแม่ครับบอกว่า ฟืมเนี่ยเป็นที่เป็นที่สอดได้ใช่ไหมครับเป็นตัวบังคับเป็นตัวบังคับว่า ลายของผ้าต้องเป็นลายนั้นลายนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ฟืมนี่แหละเป็นตัวบังคับก็เปรียบเสมือนกับว่าคนเราเนี่ยจะต้อง อยู่กับร่องกับรอยจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายบ้านเมือง นะครับถ้าต่ำหกถ้าออกนอกออกนอกฟืมเนี่ยมันก็จะไม่ได้ลายมันก็จะผ้าก็จะไม่สำเร็จใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่า คนเราถ้าออกนอกกฎระเบียบของสังคมก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอาจจะผิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างนี้ก็ได้นะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับก็เป็นปริศนาธรรมด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตอีกอย่างหนึ่งนะครับนะอยู่อยู่ที่พื้นครับอยู่ที่พื้น อันนี้ตัวอะไรเนาะนี่เหลืองๆดำๆเนี่ยครับมี
จังว่าอยู่
หัวใจใส่กันเนี่ยครับ
ไม่ม่อนไหม ตัวม่อนตัวม่อนนะ
อันนี้คือตัวหม่อนเนาะ
ตัวม่อน
อ่าตัวหม่อนคือที่ที่มา
บ่มั่นใจแล้วบ่กล้าว่า
อ่า <laughs> ทำไมต้อง
<laughs> ตัวม่อน
หันหน้าเข้าหากันแล้วทำไมต้องมีหัวใจ
ตัวม่อน อืม
นะครับ ที่ไปที่มาครับที่ไปที่มาครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ความหมาย
หม่อนหม่อนคือที่มาของไหมใช่ไหมครับ ก็คือตัวหม่อนเนี่ยนะครับขออนุญาตเนาะก็คือใช้แทนคนขอนแก่น บอกว่าคนขอนแก่นจะต้องรักกัน นะครับก็เลยหันหน้าเข้าหากันแล้วก็มีหัวใจ นะครับคนขอนแก่นต้องรักกันต้องสามัคคีกัน นะครับตอนแรกเนี่ยทางทางทีมงานวิจัยเราว่าจะเอาตัวหม่อนไหมเนี่ยเอาลงข้างถนนด้วยนะครับถนนกลางเมืองเลยนะครับก็เลยกลัวว่ามันจะเลอะไปก็เลยว่าเอามาทำอยู่ข้างในแค่นี้ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์มีที่มาที่ไปนะครับก็คือทุกอย่างทุกอย่างทำนี่จะมีจะมีความหมายจะมี ที่ไปที่มาจะมีองค์ประกอบทั้งหมดนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากขีดอะไรก็ขีดอยากเขียนอะไรก็เขียน นะครับทุกอย่างจะมีความหมายจะมีที่ไปที่มาหมดเลยนะครับ